สิ่งใดที่พร่องย่อมส่งเสียงเรียกร้อง เหมือนภาชนะที่ว่างเปล่า เพียงแตะเบาๆก็สะท้อนเสียงก้อง แต่สิ่งใดที่เต็มย่อมเงียบสงบ เพราะความเต็มไม่ได้ต้องการประกาศให้ใครรู้ ใจของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อใจยังอยาก ยังไขว่คว้า ยังเปรียบเทียบ ใจมันก็จะวุ่นวายสับสน เหนื่อยล้าไปกับความไม่พอ แต่เมื่อใดที่ใจของเรารู้สึกว่าพอแล้ว ความอยากมันก็ค่อยๆสงบลง ความวุ่นวายใจก็จะจางหายไปด้วย เหลือเพียงแต่ความนิ่งที่เรียกว่าความสุขอย่างแท้จริง ความสงบไม่ได้เกิดจากการมีทุกอย่าง แต่มันเกิดขึ้นเมื่อใจของเรารู้จักพอกับสิ่งที่มี และวางกับสิ่งที่เกินจำเป็น ซึ่งเราเอามาเก็บไว้มันก็จะเป็นขยะให้รกรุงรังในใจ มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความอึดอัดใจ